การเกิดกลิ่นนะครับก็มีด้วยกันสี่สาเหตุหลักๆนะครับก็คือหนึ่งนะครับก็คือคอยล์เย็นสกปรกแอร์ไม่ได้ล้างก็มีพวกเชื้อโรค
ค่ะ
อ๋อ
เชื้อราแบคทีเรียเงี้ยไปเจริญเติบโตภายในคอยล์เวลาเปิดแอร์มาก็อาจจะทำให้เกิดกลิ่นอับได้ครับผม
ค่ะ อื ม อ่า
สองก็คือ
ไม่ได้ล้างแอร์
ท่อน้ำทิ้งนะครับบางบ้านก็เดินท่อน้ำทิ้งนะครับไปไว้ที่ท่อระบาย
ค่ะ
อืม
น้ำหรือว่าไปไว้ในห้องน้ำนะครับขณะที่เครื่องปรับอากาศทำงานนะครับจะดูดลมส่วนหนึ่งจากปลายท่อน้ำทิ้งเข้ามาในห้องด้วย
อ๋อ
ก็อาจจะทำให้เกิดกลิ่นพลอยเข้ามาในห้องได้ด้วยเช่นกันครับผมสาเหตุที่สามนะก็เกิดจากสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็มีกลิ่นฉี่กลิ่นอึของน้องหมาน้องแมว
อืม อุ้ยแมวมา
มีเสียงแมวด้วย
สี่นะครับก็คือเกิดจากสัตว์ที่ไม่ได้เลี้ยงนะครับก็มีจิ้งจกมีหนูครับเข้าไปตายในเครื่องปรับอากาศเนี่ยครับ
อ่า
ฮะ
ก็ทำให้เกิดกลิ่นเหม็นได้เช่นกัน
โอ้งั้น